ผมก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆท่านนะครับ แล้วก็นายก ผมก็ มาอยู่นี่ผมรู้สึกดีใจครับ ก็มาได้มาช่วยตราดในปีนี้ <coughs> แต่ปีหน้าก็คง ไม่ได้มาแล้วครับผมก็คงต้องกลับไปรับใช้ราชนาวี ครับ
ถ้ามีโอกาสอยากจะกลับมาอีกไหม ถ้ามีโอกาส
ครับท่านพ่อแม่พี่น้องครับ
ความผูกพันที่ตราดเอฟซีเป็นไง
ก็ ตั้งแต่ผมมาอยู่นี่ครับก็รู้สึก ว่ามาอยู่ 5-6 เดือน แต่ก็มีความผูกพันเหมือนแบบอยู่มานานมากครับ ก็รู้สึก เป็นกันเองครับ ทั้งแฟนคลับทั้ง ทุกๆคนครับ พวกพี่น้องอะไรที่รู้จักกันก็ให้เกียรติและก็เป็นกำลังใจให้ผมมาตลอดครับ ก็รู้สึก อบอุ่นครับอยู่นี่ครับ ผมก็ได้ดีใจครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของตราด FC ครับผมครับก็ คิดไว้เหมือนกันครับ ถ้ามีโอกาสสักครั้งอยากจะกลับมาเล่นให้ตราดอีกสักครั้งครับผมก็ขอขอบคุณนายกวิเชียร ครับ แล้วก็ ทุกๆท่านนะครับ ก็ที่เป็น คนที่นำผมมาที่นี่ครับ ผมก็รู้สึก มีความสุขครับผมที่ได้มาเล่นให้กับทีมก็ถ้าใจจริง ก็ไม่อยากจะเล่นครับ แต่ก็ถ้าเป็นหน้าที่ทางนี้ก็ต้อง เต็มที่เหมือนกันครับ ของผมครับ ก็คิดครับ ผมก็ปรึกษา กับผู้ใหญ่หลายๆคนนะครับ ตอนนี้ก็กำลังปรึกษาอยู่ครับว่าต้องไปคุยรายละเอียดกันอีกทีครับผม ครับ ก็ครับก็น่าจะครับต้องไปคุยกับทางสุพรรณเพราะคือยังไม่ได้เข้าไปคุยกันเป็นทางการนะครับ ก็ว่าจะเข้าไปคุยตอนวันจันทร์ครับว่าจะเข้าไปคุยรายละเอียดก่อนครับถ้าตกลงกันแล้วไม่มีปัญหาอะไรก็ น่าจะครับ